สวัสดีทุกคนค่ะ เรามาดูกระเป๋าหนังจระเข้แท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์กันนะคะสำหรับรุ่นนี้คือกระเป๋าซิปคู่หูหิ้วขนาดกว้าง เก้า นิ้วสูง ห้า นิ้วหนา สอง นิ้ว ราคา สองพันห้าร้อย บาท เริ่มต้นกันที่สีดำตามกันด้วยที่สีน้ำเงินเข้มสวยๆนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเราใช้จระเข้อายุประมาณ สี่ห้า ปีในการผลิตนะคะ ถ้าพี่ๆต้องการภาพสินค้าหรือข้อมูลเพิ่มเติมทักแชทได้เลย สีพิเศษสีทองคำราคา สองพันแปดร้อย บาทค่ะ มาชมกันที่บริเวณหนังท้องกันต่อนะคะ หนังท้องราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท สวยหรูหรามากเลย สีขาวหิมาลายันนะคะพี่ๆค่ะ สีชมพูพาสเทล สวยว่าว่างอลังการอีกแล้ว สีต่อไปนะคะ เป็นสีน้ำเงินสด รุ่นนี้จะมีสายคล้องแขนให้ด้วยใช้งานแบบนี้สวยเลิศมาก สีเขียวมรกตนะคะ สีน้ำเงินสดสวยๆ ไปต่อกันที่สีต่อไปเลยนะคะ สีต่อไปนะคะ สีม่วงพาสเทล แล้วก็สีม่วงเม็ดมะปรางนะคะ ถือยังไงก็สวยค่ะรุ่นนี้ สนใจทักแชทมาหาน้องเอได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ต่อกันที่สีน้ำตาลและสีดำเป็นบริเวณหนังท้องสวยหรูหราอลังการมากเลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีแดงสดนะคะ พี่ๆค่ะสนใจทักมาเลยนะคะ ต่อกันที่สีพิเศษนะคะ พี่ๆค่ะ สีพิเศษหนังท้องนะคะ จะมีสีขาวมุกและสีโรสโกลราคาจะอยู่ที่ใบละ สามพัน บาทเท่านั้นทักมาได้เลยจ้า